สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปไกด์อัปเดตตีกิล killer ควินซี่ระยะใกล้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า ในปัจจุบันการตีกิลทุก killer มีการตีกิลแบบ Nightmare เรียบร้อยแล้ว และมีการเพิ่มการตีบอส Extra Stage สาม และ Extra Stage สี่ เข้ามาด้วยทำให้คะแนนตีกิลสูงขึ้นและการแข่งขันที่สูงขึ้น โดยรอบนี้เป็นคลิปตีกิล killer ควินซี่ระยะใกล้เงื่อนไขเขาบอกเลยว่าตัวละครตีใกล้ damage คูณสอง ตัวละครตีไกล damage เหลือครึ่งเดียว ท่าไม้ตาย damage เหลือครึ่งเดียว บอร์ดสถานะเป็นบอร์ดสถานะอ่อนแรง ตัวละครต้องอัพน้ำหอมขั้นต่ำสามสิบ ตัวละครต้องอัพเบิร์ดในขั้นต่ำสิบ ไม่งั้นจะไม่สามารถใช้ตัวละครลงในการตีกิล killer นี้ได้ อันนี้เป็นรูปไกด์นำตัวละครลงกิล quest ควินซี่ระยะใกล้ที่เพจอิจิโพสหน้าเพจ Ichiอิจิเรียบร้อยแล้ว ฝากทุกคนกดติดตามทั้งเพจแล้วก็ YouTube ของ Ichiอิจิด้วยนะครับโดยตัวละครหลักที่เพจเราแนะนำตัวละครแรกเลยก็คืออิจิโกะสงครามเลือดพันปีร่างล่าสุดสีม่วงครับ อันนี้คือเก่งมาก เพราะว่าเพิ่งมาได้ไม่นาน แล้วก็ อี เอ็กซ์ ของอิจิโกะนี้เพิ่ม เอส พี ที่เยอะมากๆ ทำให้อิจิโกะเนี่ย damage แรงเวอร์มากๆครับ โดยอิจิโกะเนี่ยมีการสถานะปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีติดสถานะควินซี่ได้ง่ายขึ้น ไม่สนกฎของตัวละครตีใกล้ มี super armor แถมทำให้ศัตรูชะงักเวลาถูกโจมตีด้วย และเมื่อติดสถานะควินซี่ได้ง่ายขึ้นแล้วติด เอส พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม้ตายลดพลังป้องกันก็มีครับติดตัว ดังนั้นอิจิโกะนี้แรงมาก ถ้าเกิดมีอิจิโกะนี้ให้ใช้เลย เพราะว่าเก่งที่สุดในการเป็นตัวหลักตีกิล killer นี้แล้ว แต่ถ้าเกิดแฟนเพจไม่มีอิจิโกะร่างนี้ คุณก็สามารถใช้อิชินได้เช่นกัน แต่ว่าอิชินเนี่ยจะ hit skill น้อยกว่าอิจิโกะ เนื่องจากว่าอิจิโกะเนี่ย hit skill รวมสี่ฮิต แต่อิชินรวมแค่สามฮิตนะครับ ดังนั้นก็จะมีความเบากว่า แล้วก็ไม่มี อี เอ็กซ์ เหมือนอิจิโกะด้วย แต่ว่าอิชินก็จะมี super armor ครับ ไม่สนกฎก็มีเหมือนกัน แล้วก็การตีติดศัตรูเนี่ยก็ตีติดตัวละครสีม่วงได้ง่าย ดังนั้นไม่ใช่เผ่า ก็จะไม่ดีเท่าอิจิโกะนั่นเอง แต่ก็สามารถใช้ได้นะครับ ยังมีความแรงอยู่ แล้วก็เมื่อติดสถานะแล้วก็ติด เอส พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วก็มีท่าไม้ตายลดพลังป้องกันครับ ก็มีอยู่ ก็คือสามารถใช้ได้ถ้าเกิดได้มีอิจิโกะนั่นเอง ดังนั้นแนะนำนะครับ ตัวละครหลักถ้าแฟนเพจมีอิจิโกะให้ใช้อิจิโกะเพราะเก่งมากและแรงมากสำหรับตีกิล killer นี้ แต่ถ้าไม่มีคุณสามารถใช้อิชินได้ แต่ถ้าเกิดแฟนเพจไม่มีสองตัวละครนี้เลย ให้ใช้ตัวละครหลักตีกิลควินซี่ระยะไกลแทน ต่อมาตัวละครลงตัวเงื่อนไขครับ ตัวละครแรกที่เพจเราแนะนำก็คือริลุกะล่มร่างล่าสุดครับ อันนี้ก็คือเพิ่งมาได้ไม่นานครับ ตัวละครนี้ทำหน้าที่ในการ super boost ครับ มี super boost ในการ boost damage ให้กับตัวละครในทีมมันเองก็คือดีมาก แล้วก็ เพิ่มฮิตโจมตีปกติครับ ฮิตโจมตีปกติในการตีกิลเนี่ยรวมเป็นทั้งหมด สาม ฮิต มีผลของ Killer Effect รวมเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลของโจมตีระยะใกล้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีไม่สนกฎครับ Super Armor ก็มี การสถานะอ่อนแรงก็คือเพียบพร้อมแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดมีริลูกะให้ใช้ริลูกะสำหรับตัวละครรองครับ เพราะว่าเป็นตัวละครรองที่ดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีริลูกะตัวต่อไปให้นำก็คือกิมจอครับ อันนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน แต่ว่ากิมจอเนี่ยจะไม่มี super boost เหมือนริลูกะ ค่าอื่นๆก็คือพวกผลของ killer พวกอะไรเงี้ยครับ มีเหมือนกันหมดเลย ฮิตโจมตีปกติก็เหมือนกับริลูกะเลย ต่างกันตรงแค่ไม่มี super boost แล้วก็ damage โจมตีปกติอ่ะเพิ่มน้อยกว่าริลูกะนั่นเอง แต่ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับสำหรับกิมจอร่างนี้ก็ถ้าเกิดไม่มีริลูกะก็ใช้กิมจอได้ แต่ถ้าเกิดแฟนเพจไม่มีตัวละคร boost เลย ให้ไปดูตัวละครข้างล่างนะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นฮิเมะเมดหรือว่าเนลเนมูคริสต์มาส อุนแอสนอดเกมมี่หรือกิริโกะแล้วแต่ว่าแฟนเพจมีตัวละครไหน แต่ถ้าเกิดแฟนเพจใช้อิจิโกะแนะนำว่าไม่ควรใช้อุนครับ เพราะว่าอิจิโกะกับอุนเนี่ยติดสถานะอ่อนแรง plus เหมือนกัน ดังนั้นก็จะทับกันได้ ก็แนะนำเป็นตัวอื่นแล้วกัน เช่นเนลคริสต์มาสเดมูคริสต์มาสอย่างเงี้ยครับ หรือแอสนอดหรือตัวอื่นก็แล้วแต่ ถ้ามีตัวละคร boost เป็นตัวข้าง ก็ใช้พวกนี้ได้ ถ้าเกิดแฟนเพจใช้อิชินนะครับ ผมแนะนำตัว boost เป็นพวกเนลเนมูคริสต์มาสหรือว่าอูหรือแอสนอดเพราะว่าฮิเมเมดเนี่ยมันจะมีโจมตีติดสถานะเหน็บชาทำให้มันสามารถแย่งอิชินได้ แต่ตัวพวกนั้นนะครับ อย่างเนลเนมูเนี่ยก็จะไม่มีสถานะแย่งไม่ได้อยู่แล้วแอสนอดกับอุนก็คือเป็นสถานะ plus ก็แย่งได้ปกติไม่เป็นปัญหาอะไรครับอยู่แล้ว ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจใช้ตัวละครหลักเป็นอิจิโกะหรือว่าอิชินก็ปรับใช้ตามความเหมาะสม จากที่ผมได้กล่าวไปนะครับในทีมพื้นฐานแล้ว อีกทีมหนึ่งที่แฟนเพจสามารถปรับใช้ได้ก็คือสาย buff ทีมครับ สาย buff ทีมก็คือตัวละครจะมีทีมทับปาร์ตี้เพิ่ม damage skill แรงขึ้น หรือว่าเพิ่ม damage ติดสถานะแรงขึ้น ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครนั้นมี ซึ่งรอบนี้ผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณใช้อิจิโกะให้ใช้เทนจิโร่ครับ เพราะว่าเทนจิโร่อ่ะมันมี super boost เป็นตัวข้างก็ดีอยู่แล้ว และยังมี buff ทีมให้กับยมทูตโจมตีติดสถานะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกตัวหนึ่งแนะนำเป็นซันเงสึสีม่วงครับ ก็คือจะมี buff ทีมทำให้เผ่ายมทูตสีม่วง skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลิงก์อิจิโกะเก้าปีเข้าไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แฟนเพจสงสัยว่าไอ้ลิงก์ของอิจิโกะเก้าปีเนี่ยมันทับกับอันไหน ถ้าตัวละคร buff ทีมอะครับ buff ทีมแค่สี skill แรงขึ้น จะทับกับอิจิโกะเก้าปี แต่ถ้าเกิดเป็น buff เผ่าหรือ buff สีบวกเผ่าจะไม่ทับอิจิโกะเก้าปี อันนี้ก็คือเป็นข้อควรรู้ไว้นะครับ ดังนั้นทุกคนก็สามารถใช้ซันเงสึสีม่วงที่เป็นสีบวกเผ่า แล้วลิงก์อิจิโกะเก้าปีได้ก็คือไม่ทับกันนั่นเอง แต่ถ้าเกิดแฟนเพจไม่มีซันเงสึม่วงหรือเทนจิโร่ก็สามารถใช้โทจิโร่พันปีร่างฮอลโลสีม่วงได้ครับ อันนี้ก็ที่จะมี buff ทีมตัวสีม่วง ติดสถานะ แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หาตัว boost ข้างล่างเนี่ยไปช่วยได้ก็จะเร็วเหมือนกันครับ หรืออาจจะเล่นอีกทีมหนึ่งก็คือถ้าเกิดใช้อิชินอาจจะเป็นชูเฮนักเรียนอย่างเงี้ยครับ buff ทีมให้กับตัวละครสีส้มได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจมีตัวละครไหน สามารถปรับใช้ตามนั้นได้ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือตัวหลักสองตัวเลยอิจิโกะคู่กับอิชิน และอีกหนึ่งก็คือเป็นตัว boost ครับ ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าอิจิโกะติดสถานะ plus อิชินติดสถานะผิดปกติทั่วไปทับกันได้ครับไม่เป็นปัญหาอะไรก็แรงเหมือนกัน แฟนเพจก็ปรับใช้ตามความเหมาะสมแล้วกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจต้องการใช้ทีมไหนลง ดีทุกทีมที่กล่าวไปครับ ขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจเป็นตัวละครไหนก็ปรับใช้ตามตัวละครนั้นนั่นเอง โดยรอบนี้เพจอิจิใช้ตัวละครสามตัวนะครับ ตัวละครตัวแรกก็คืออิจิโกะพันปีสีม่วงล่าสุด แล้วก็ตัวละคร buff ทีมสองตัวครับก็คือเทนจิโร่แล้วก็ซังเงสึสีม่วง อิจิโกะก็ใส่เป็น Heavy Bag ครับ แล้วก็ผ้าคาดยมทูตแล้วก็สติกเกอร์เพิ่มสังหารควินซี่ ทั้ง สาม อัน เอส พี บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์แดงอย่างที่บอกไปในคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือใช้ค้อนทองในการทำซึ่งมันใช้ค่อนข้างเยอะในการทำแต่ละ killer แฟนเพจก็ลองดูว่ามีของพอหรือเปล่า ถ้าเกิดพอก็สามารถทำได้ ถ้าไม่พออาจจะเก็บไว้ใช้ทำในอนาคต รอของพร้อมก่อนก็ได้ครับ ส่วนลิงก์ก็ใส่เป็นแชทหอคอยครับ เลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว cool time skill สองเปอร์เซ็นต์นานาโอพันปีดาวแดง แล้ว cool time skill สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มุเกสึดาวแดงสี่ปี แล้ว cool time skill สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อิจิโกะเพจเราสองทับห้า น้ำหอม ยี่สิบ up เป็น เลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ เอส พี บวกสองร้อย เทนจิโร่ก็จะใส่เป็นของเพิ่ม damage โจมตีปกติครับ จริงๆมันก็ตีไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วทุกคน เพราะว่าไม่ตรง killer ครับ เบาอยู่แล้ว จะใส่ลิงก์เป็นเลือด cool time skill สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามช่องครับ เพราะว่าต้องการให้เทนจิโร่ boost บ่อยๆ เพื่อให้ damage ตัวละครในทีมสูงต่อเนื่องนั่นเอง ก็คืออิจิโกะ damage แรงต่อเนื่องนั่นเองครับ เทนจิโร่นอกจากมี super boost แล้ว ยังมี buff ทีมให้กับโยมทูตโจมตีติดสถานะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ ต่อมาซังเงสึนะครับ อันนี้ไม่มี damage เลยครับ เบามากและตัวเก่ามาก แต่ว่าผมสนใจผลของ buff ทีม แต่อย่าลืมลิงก์อิจิโกะเก้าปีนะครับ เพราะว่าอิจิโกะเก้าปีมี buff ทีม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยซังเงสึสีม่วงเนี่ยทุกคนมันมี buff ทีมก็คือ ตัวละครสีม่วงเผ่ายมทูต skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือมันจะไม่ทับกับอิจิโกะเก้าปีครับ เพราะว่ามันมีทั้ง buff สีบวกเผ่าทำให้ไม่ทับ แต่ถ้าเกิด buff สีอย่างเดียวจะทับนะครับ ดังนั้นต้องระวังไว้นะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองลงกันเลยดีกว่าว่าเพจอิจิใช้ทีมตามนี้แล้วจะจบที่กี่วินาที
死なせねえぞ。
大丈夫だ。
เพจดีจีจบที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด วินาที วิธีการคำนวณคะแนนตีกิลไนท์แมนรูปแบบใหม่ จบ wave ปกติได้คะแนน สามร้อย ล้าน Extra Stage หนึ่ง และ Extra Stage สอง ได้อย่างละ ห้าสิบ ล้าน Extra Stage สาม และ Extra Stage สี่ ได้อย่างละ หกสิบ ล้าน รวมเป็น ห้าร้อยยี่สิบ ล้าน ทุกๆการจบเร็วขึ้น หนึ่ง วินาทีจะรับ หนึ่งแสน แต้ม เพจจบที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด คูณ หนึ่งแสน ได้เป็น ห้าล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เอาไปบวก ห้าร้อยยี่สิบ ล้าน จะได้คะแนนตีกิลสุทธินั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไกด์อัปเดตตีกิลคิลเลอร์ควินซี่ระยะใกล้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชม แฟนเพจจะเห็นว่าอิจิโกะตัวนี้ damage แรงเวอร์มากๆครับ ดังนั้นถ้าใครยังไม่มีอยากให้เปิดให้ได้ เพราะว่านอกจากตีกิลแล้ว ยังสามารถลงด่านต่างๆได้ด้วยเก่งมากเหมือนกัน damage แรงเวอร์มากครับ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนมีนะฮะถ้าตู้มาก็แนะนำให้เปิดแล้วกันสำหรับคนไม่มี สุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากทุกคนกดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจสามารถ donate ทางทิปมี หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะรับสติกเกอร์ไว้พูดคุยกัน แล้วก็ได้ป้ายถึงข้างชื่อขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า